อ่ะมาดูเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีกันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าวันนี้ท่านลงพื้นที่ใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงเดินทางนะคะช่วงเช้าผู้สื่อข่าวเองก็ไปด้วยไปดักรอแล้วเรียบร้อยนะคะมีการถามถึงเรื่องของเอกสารยี่สิบเอ็ดรายชื่อนะคะรวมไปถึงปฏิญญาช็อกมิ้นด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอนุทินเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ คุณอนุทิน
จู่ๆก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมานักข่าวก็เลยเก็บแล้วก็เอาไปถามให้เอ่อมันไม่หวานเหมือนเดิมเหรอหรือว่ายังไง
ค่ะ ค่ะเอาวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องของเอกสารเอา
อืม
ยี่สิบเอ็ด รายชื่อของรวมไทยสร้างชาติก่อนก็แล้วกันนะคะถามกับท่านนายกรัฐมนตรีว่ามีการส่งถึงมือท่านนายกแล้วหรือเปล่าคุณแพทองธารบอกว่า ถึงค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าแต่เป็นเรื่องของพรรคเขาให้เขาเคลียร์กันเองไม่เกี่ยวกับเราเอา ส่วนความคืบหน้าเรื่องการปรับครม.ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะท่านนายกคุณแพทองธารบอกว่ายังไม่มีอะไรนะคะส่วนกรณีที่คุณอนุทินออกมาให้สัมภาษณ์ถามคือพูดถึงปฏิญญาช็อกมิ้นในการปรับครม.คือพอถูกถามเรื่องการปรับครม.คุณอนุทินก็ยกเรื่องช็อกมิ้นขึ้นมาพูดนายกตอบว่าเดี๋ยวคงคุยกันค่ะ อันนี้ภาพที่ย้อนไปใช่ไหมคะปฏิญญาช็อกมิ้นใช่ไหมทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยแซวบอกว่าคือคุณอนุทินเนี่ยเสี่ยหนูว่ายังไง
อืม อืม
คุณอนุทินก็ยิ้มนะคะแล้วก็ชี้ไปเอาดูบรรยากาศตรงนี้ดีกว่าค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
สรุปแล้วหนังสือรวมไทยสร้างชาติมาถึงมือนายกไหมคะ
ค่ะ
ถึงแล้วมาถึงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ท่านนายกค่ะ
แต่ว่าก็ไม่เป็นเรื่องเรื่องของพรรคเขาให้เขาเคลียร์กันเอง
ท่านนายกค่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวกับเรา
ท่าน ท่านนายกคะเห็นทางภูมิใจไทยทวงปริญญาปฏิญญาเรื่องช็อกมิ้นท์นะคะ
ยังไม่มีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อะไรนะคะปฏิญญาช็อกมิ้นท์นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันค่ะ
เจหนูว่าไง
อ้าวถามเสหนูว่าไงแต่ทำไมชี้ไปที่ตัวเอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันนี่มาแล้วมาแล้วคุณอนุทิน
อย่างนั้น อ๋อ ค่ะ
อื ม
เอาในขณะที่คุณอนุทินนะคะบอกว่า เรื่องมีคำสั่งค่ะคุณผู้ชมในวันที่เก้ามิถุนายนเป็นเรื่องของการแต่งตั้งคณะที่ปรึกษารองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยนะคะแต่งตั้งคุณจิตราหมีทองเป็นคณะที่ปรึกษารองนายกก็คือของคุณอนุทินเองค่ะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางคุณจิตราเนี่ยเป็นทีมงานแล้วก็เป็นอดีตผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของคุณสันติพร้อมพัฒน์ซึ่งเคยดำรงเมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วย
รู้อีกทีหนึ่งก็ตอนที่ มีข่าวจากสื่อมวลชนจากอะไรต่างๆเนี่ย
สาธารณสุขปีหกหกหกเจ็ด นะคะ
ว่า
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้คุณสันติเนี่ยนะคะจากพลังประชารัฐ
ตึกหลังนี้เนี่ย ได้ มีการขายไป
มีส สเอ่อมีสส
หรือมีการไป
สันติคุณสันติเนี่ยมีสสพรรคพลังประชารัฐจำนวนหกคนอยู่ในสังกัดเพราะ
ตั้งกองทุนหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นเนี่ยนะ ในนามของ ประกันสังคม
อืม
ฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่ผู้สื่อข่าวเขาเลยจับตามองว่า
เนี่ย ไป ในราคา
ค่ะ
เอ๊ะหรือว่าจะยังไงดีต้องจับตาหน่อยไหมนะคะว่าการแต่งตั้งคุณจิตราในครั้งนี้
เจ็ดพันบวกลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เท่าที่
มันเป็นการส่งสัญญาณร่วมงานกันกับภูมิใจไทยในอนาคตหรือไม่
อ๋อ อื
เออมันเกิดอะไรขึ้น
ม ใช้วิจารณญาณของตัวเองก่อนตอนนี้นะคะ
อืม